Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on.
Jaguar นะครับ หลายๆคนรอคอยอยู่ ตัวนี้เป็นตัว Xj หก ขายดีประจำร้านนะครับ สามจุดสอง สภาพเนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมว่ากึ่ง restore แล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำมาประมาณนึงแล้วนั่นก็คือในห้องเครื่องและภายนอก แต่ภายในเนี่ยยังคงเดิมไว้นะครับ เจ้าของเก่าก็ไม่ทำเช่นกันนะครับ เดี๋ยวให้พี่เบนซ์ดับเครื่องก่อนดีกว่า อ่า ถ้าเกิดคุณผู้ชมหลายๆคนที่ติดตามอยู่นะ จะรู้ว่าปีที่แล้วเนี่ย เราจะเข้ามาทั้งหมด สาม คันด้วยกัน เป็นสีออกอมฟ้าแล้วก็สีบลอนด์ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าโฉมนี้เนี่ยมันจะมีสองแบบ นั่นก็คือเป็นแบบไฟเหลี่ยม
ใช่
และก็เป็นไฟคู่แบบนี้
ใช่ครับ
นะครับ สภาพเป็นไง ดูสิ
สวยมาก
อันนี้ฝากระโปรงเปิดอยู่นะ
เปิดไว้ เปิดไว้
อ่า มาริอาดูสิ เห็นไหมฮะ ยางขอบขาว
ครับ
โห ผมเห็นแล้วใจละลายจริงๆคือ
เดิมมากนะฮะสภาพสีตัวถังสวยมาก
คือเพิ่งได้มาเห็น detail ณตอนนี้ว่ามันสวยขนาดนี้
ใช่
วันนั้นตอนอยู่บนหลังรถสไลด์เนี่ย
อ่า
ก็ไม่ได้มองเท่าไหร่
อ่า
นะครับ วันนี้โห ตายแล้ว
ให้คุณผู้ชมได้ดู
ให้คุณผู้ชมได้ดูให้ดูจริงๆนะครับ
น้ำลายไหล
ให้ดูจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าจบตั้งแต่อยู่บนหลังรถ
ใช่ฮะ
ลูกค้าโอนจองทันที
ใช่ครับ
ตายแล้ว ดูสิ ดูไฟเธอสิ โอ้โห
พอพอเราได้เอาเอาลงจากรถสไลด์แล้วมาดูรายละเอียดถึงกับว้าวอะคันนี้
จริง
ว้าวเลยนะ
ผมละเสียดายจริงๆเลย
ใช่ใช่
นะครับ
คือถือว่าคนที่ได้ไปอ่ะโคตรโชคดีเลยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างอันนี้
โชคดี ลูกค้าที่จองไว้ก็เป็นลูกค้าประจำร้านอีก
อ่า
โอ้โห
ใช่ฮะ
ถ้าหลุดนะ ผมบอกเลยนะ ถ้าคันนี้หลุดจอง
ก็อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่อยู่ที่พี่เบนซ์ก็อยู่ที่ผมนี่แหละ
ก็อยู่ตรงนี้แหละ
ผมบอกเลยอยู่ตรงนี้แน่นอน
ใช่ฮะ
โอ้โห แล้วได้สีดำด้วยมันหายาก
รอบๆคันนะแล้วก็อ
นะฮะ
c เซสซอรี่พวกคิ้วตัวถังคิ้วทุกอย่างของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรียกว่าคือสมบูรณ์เอามากๆสมบูรณ์มากจนแบบคือแม่งไม่มีรักยิ้มเลยอ่ะดูดิ
อ่าดูดิ
หาจากไหนอ่ะกระจงกระจังหน้าดูซี่คุณดูซี่ดิ ครบทุกซี่ไม่แตกไม่หัก
โอ้โห
คุณดูไฟใสๆสวยๆนะฮะดูดิ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเป็น Jaguar รุ่นนี้
อืม
ซี่เขาจะแบบ
ส่วนส่วนมาก
เขาเรียกว่า sensitive อ่ะ
ใช่
จริงๆเราได้มาหลายคันเนี่ยซี่ก็หักไปหลายคันแล้วเราเปลี่ยน
ใช่ฮะ ครับ เปลี่ยนให้ใช่เปลี่ยนไป
นะครับโอ้โหอันนี้มาพร้อม
ใช่
และก่อนออกนะครับเมื่อกี้จ่ายบิล
อ่า
service ไป สองหมื่น บาท
ใช่ครับ
นะครับ service ให้ก่อนออก
service ให้ด้วยใช่
โอ้โห อยากดูข้างในแล้วล่ะสินะฮะ
มา ไหนไหนในห้องเครื่องแล้วไหนไหนก่อน
อ่ะห้องเครื่องก่อนดีกว่า
มาเปิดแล้วจะว้าวเลยนะ
ว้าวกว่าภายนอกก็ห้องเครื่องนี่แหละคุณผู้ชม
นี่คุณดูการเก็บรายละเอียดของเขา
ดูดูสิ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นโอ้โห
อ่ามาดูฝั่งนี้
ขนลุกขนลุก
คุณดูทุกอย่าง
โอ้โหดูสิ
เครื่องเป็นสามพันสองหกสูบนะฮะ
ใช่
คุณดูนะการเก็บงานของเขานะโคมุงโครเมียมทุกอย่างเห็นไหม โอ้โห
คุณผู้ชมต้องดูนะว่ารถเนี่ยมันปีเก่าแล้ว
คือ
อายุสามสิบกว่า
คือจะชี้ให้ดูได้เลยนะคุณดูนี่อ่านี่นี่ดูนี่ก่อน
ดูดิ เห็นไหมฮะ
อ่ากระปุกเอ่อตัวเขาเรียกว่าแป๊บปั๊มเบรกคุณดูนี่ใหม่นะของใหม่นะทุกอย่างซีลทุกอย่างของใหม่เลยนะคือไม่ต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับเบรกแล้วนะฮะทุกอย่างนะยันยางแท่นเครื่องคุณเห็นไหม
เออ อ่า
ใหม่
นะ โอ้โห
อ่าทุกอย่างปั๊มน้ำใหม่
โอ้โห
คุณดูดิ โอ้โห
ตายแล้ว
คุณดูเอาคุณดูเอา
ใครได้ คือคุณพี่ที่จองไปผมบอกเลยพี่โคตรโชคดีเลยอ่ะ
มาก
โชคดีมาก
มาพักน้ำใหม่นี่ตอนผมขับนะผมเคยเบิกอยู่
นะฮะ
แปดพัน กว่า
อ่า
เบิกจากเมืองนอกนะในนี้หมื่นกว่าบาท
โอ้โห
ใช่คุณดู
ได้รถสวยเลยผมขนลุกเลยเจอคันนี้
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยใช่สวยมากๆจริงๆ
อ่าน้องอุ้มไปสแกนสภาพมาด้วยตัวเองนะคันนี้โอ้โหยกเครดิตให้เลยนะฮะ
แล้วก็คุณดูสติกเกอร์ความเดิมของเขานะ
อ่า
ดูนี่ยังอยู่
อยู่เห็นไหม
ทุกจุดเลยเห็นไหม
ดูสิ โอ้โห
ดูดูของที่เขา
ตายแล้วดูดิ
service เปลี่ยนมาใหม่นะฮะ ปั๊มน้ำมันก็ของใหม่โอ้โห ยาวๆอันนี้บอกเลย
นี่ต้องไปวัดไหนอ่ะต้องไปบนไหมให้หลุดจอง
<laughs> ยาวๆเลย <laughs> ผมว่าหลุดยากอ่ะ
<laughs> ยินดีด้วย ผมยินดีกับพี่เขาด้วยพี่เขาซื้อรถอะไรไปนะเสกปะ
อ่า เสกหนึ่งศูนย์เจ็ดไป
ซื้อซื้อหนึ่งศูนย์เจ็ดไป
ใช่ครับ
นะครับพี่ได้รถดี
ใช่
การันตีทีนี้ผมจะให้ดูด้านภายในก่อน ภายในเนี่ยเป็นภายในของเดิมนะครับคุณผู้ชม
อืม
ดูแผงประตูนะฮะของเดิมนะที่เดิมลายมงลายไม้เป็นสีเบจนะครับ เบาะนะครับคุณผู้ชมดูเบาะเดิมเขานะครับสิ่งที่ตอนแรกผมจะไปเก็บเนี่ยผมจะไปเก็บภายในที่เบาะเล็กน้อย
ใช่ฮะ อ่า ใช่
คนเล่นรถคนสะสมอย่างพี่เขาบอกว่าห้ามเก็บ
พอไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำ
ผมต้องการความเดิมที่สุด
อ่า
แค่คุณทำความสะอาดให้ผมพอ
นี่ไง
คือจะบอกว่าหนังมันไม่ได้แตกนะ ที่เห็นนี่คือรอยย่นของเขานะ
อ่า
หนังแท้นะ
ใช่
ซึ่งเป็นหนังแท้จากโรงงานเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหคุณดูดิไม่มีแตกไม่มีขาดนะ
อ่า โอ้โห
แล้วก็ทรงก็ยังดียังแน่นอยู่นะ
เห็นไหมฮะแล้วดูคอนโซลดิ
สวยงามใช่ฮะ คือต้องบอกเลยว่ารถอยู่ในร่มตลอดเวลาเลยนะเจ้าของเก่านี่อยู่ในร่มตลอดเวลาทุกอย่างนะฮะคุณผู้ชม
โอ้โห ดูดิ นี่นี่ตอนมาอยู่กับเราก็ตากแดดรีวิวหน่อย
อ่านิดหน่อยนะฮะใช่ครับ
ออกอาบแดดนะฮะ
พวกลายมงลายไม้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมไม่ควรไปทำอะไรมันเลยความเก็บความเดิมมันไว้ดีกว่า
อ่า เห็นไหม โอ้โห
control แผงแอร์วิทยุของเดิมทุกอย่างเกียร์ระบบอัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็
อ่า
เก๊ะทุกอย่างของเดิมจริงๆ
รถไม่สวยมาอยู่ Mega Moto ไม่ได้นะฮะ ผมบอกเลย เดี๋ยวให้ดูฝั่งคนขับอีก โอ้รีวิวไปก็อยาก นะฮะ ฝั่งคนขับแผงประตูครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ลายมงลายไม้เธอเงา เห็นไหมฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็ยังสวยงาม
ครับ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าเบาะนะฮะ ที่ผมจะไปเก็บตอนแรก
อ่าตรงนี้
นี่เลยตำหนิเห็นไหมฮะ แต่พี่เขาบอกไม่ต้องเก็บ
ใช่
ต้องการความเดิมของหนังซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก
ความเดิมของเขา ไม่ได้น่าเกลียดนะ
คนขึ้นลงมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วต้องนับอายุรถด้วยนะ
ใช่ฮะ เหมาะสมกับอายุรถเขานะ
ใช่นับอายุรถด้วย
ผมว่าเก็บความเดิมไว้จะดีกว่า
นะครับ
พวงมาลัยก็สวยนะฮะ ทุกอย่างหน้าจอนะฮะ สวยงาม
ดูดิ original เขาเป็นไง
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห ให้ดูด้านหลังบ้างดีกว่า อ่า เดี๋ยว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 ปุ่มนี่เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้
อ่า มันจะมองไม่ค่อยเห็น
นะฮะ ใช่
มันจะลอก
นะครับ ตายแล้ว ดูดิ สภาพข้างหลังนะฮะคุณผู้ชม นี่ก็คืออีกอย่างหนึ่งเบาะหลัง
อ่า
ตอนแรกว่าจะเก็บเหมือนกัน
ใช่ฮะ
นะครับ พี่เขาบอกอย่า
จ้าเสียได้ความเดิม
จริงๆมันไม่ได้น่าเกลียดนะพี่เบนซ์มันคือ
มันมันมันไม่น่าเกลียดฮะ
รอยย่นของหนังจริงๆ
ใช่ คือคือคือถามว่าถ้าเป็นผมผมก็คงไม่ทำอะไรหรอก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันไปเสียหนังเดิมมากกว่า
แต่ว่าเวลาเราถ่ายรีวิวมาเนื่องจากกล้องมันชัดเจนเกินนะครับมันก็จะดูแบบน่ากลัว
อืม อืมอืมอืม อืม
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาเห็นของจริงอะผมบอกเลย
มันเป็นรอยยับรอยย่นเฉยๆไม่ได้ขาดไม่ได้แตกอะไร
ใช่
ทุกอย่างทรงยังสวยนี่คุณดูดิเห็นมันโหนกของเขาเนี่ย
ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเห็นสภาพคันอื่นๆนะ
อืม
ผมบอกเป็นลม
อืม อืมใช่ฮะ
นะแถวบ้านเรียกลมแดกแน่นอน นะครับอ่า
<laughs>
อันนี้คือสวยงามนะ
ใช่ฮะ แผงประตูก็สวยฝั่งผมก็สวยนะแผงประตูนะทุกอย่างนะลายมุ้งลายไม้ของเขาคุณดูดิ
ฮะ
สวยงามนะฮะ หนังหนึ่งทุกอย่างอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยจริงๆ นะเก๊ะเขียบบุหรี่ก็ยังอยู่ทุกอย่างนะฮะ
ใช่นะครับ แล้วช่องแอร์ด้านหลังไม่มีแตก
อ่าคุณดูเอา
เห็นไหมฮะ คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราขาดตอนในการขายรถรุ่นนี้เนี่ยมาหนึ่งปีเต็มๆนะฮะหนึ่งปีเต็มๆกว่าจะได้มาอีก
ใช่ฮะ
เพราะว่าสภาพที่เราไปดูเนี่ยมันไม่ผ่านเลย
ครับ ใช่
เห็นไหมฮะ นี่ไฟด้านหลัง ดูดิ โอ้โห เฟี้ยวไหม จะให้เฟี้ยวกว่านี้ก็คือว่า เดี๋ยวพาไปนั่งเล่นกันดีกว่าพี่เบนซ์
ไป ยังไม่เคยลองขับเลย
อ่า ตอนนี้เราสองคนก็นั่งอยู่ในเจ้า Jaguar สุดหล่อคันนี้
ครับ
ก่อนอื่นต้องให้คุณผู้ชมดูนะ ดูผ้าหลังคาเธอสิ โอ้โห มันสะอาดกริบมากนะครับคุณผู้ชม นี่ ด้านหลัง โอ้โหผมบอกเลย Jaguar ตัวตัวนี้เนื่องจากปีเขาลึกแล้วนะ
อ่า
จะหาสภาพแบบนี้ยาก
ยากมากใช่ฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อพวกอุปกรณ์ของเขานะส่วนมากก็จะเสื่อมสึกหรอไปตามเวลา
นะครับ อ่า ใช่บางคน
แต่คันนี้ถือว่าครบ
อาจจะบอกว่า อ้าวคุณก๊อฟ ขายแล้วมารีวิวทำไม คุณเบนซ์รีวิวทำไม ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นรถสวยๆ
เออ
ว่า Mega Moto หลายคันที่ไม่ได้รีวิว แล้วปิดการขายจากรูปแค่รูปเดียว
ใช่ฮะ
เพราะว่าลูกค้าเชื่อใจเรา ดูซิ ก็เลยรีวิวให้ฟัง อ้าว แล้วคุณก๊อฟคุณเบนซ์จบไปเท่าไหร่ละคันนี้
นั่นน่ะสิ
สี่แสนกว่าครับผม
ใช่ครับ
อ่า
จบไปแบบนี้เลย
อยากได้รถสวยคุณต้องลงทุนนะครับ ไม่งั้นนะครับ ซื้อรถเน่าๆมาไปทำเอง จบ
ทะลุทะลุทะลุแน่นอนทะลุแน่นอนฮะ
นะครับ ทะลุแน่นอนนะครับ
ใช่ฮะ
เป็นไงพี่เบนซ์นิ่มไหม
รถนิ่มนะโอ้โหโคตรนิ่มโคตรนิ่มอ่ะ
โอ้โหนี่ขนาดปีเก่าริมนิ่มๆนะ
โคตรนิ่มเลยคือช่วงล่างนิ่มแบบ <laughs> ไม่มีเสียงอะไรดังกุ๊กกักกุ๊กกักเลยนะฮะ
อ่า โอ้ย
ดู
ลุก
ดูผมกดนะ
โอ
อุ้ยเสือโดดเสือโดด
้ เฮ้ยจะขอสะพานโอ้ยโอ้ย
<laughs> โคตรนิ่มอ่ะ
นิ่มนะ
เหยียบแล้วพุ่งมันโดดเลยอ่ะ
คือขับแล้วยิ้มได้
เออ
นะครับ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เป็นฟิล์มใสนะครับ
ใช่ฟิล์มมันใส
นะครับแอร์ก็อาจจะนิดนึง
อ่านิดนึงใช่ฮะคือถามว่าแอร์จริงๆอ่ะแอร์มันเย็น
ใช่ ด้านหน้าเย็นใช่ไหมอ่า
มันเย็นนะฮะแต่ด้วยความที่เป็นฟิล์มใสนะฮะก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เย็นกว่านี้ก็ติดฟิล์มแต่ผมว่ารถคลาสสิกอ่ะใช่ขับใสๆเงี้ยหล่อกว่า
ใช่ ติดฟิล์มมืดแต่ไม่สวย ครับ ใช่ สักพักเดียวเดี๋ยวก็จะเย็นทั่วคันหรือไม่ก็วิ่งกลางคืนเอา
ใช่ฮะแล้วก็ แล้วก็อาพอนิดนึงเมื่อกี้เหยียบนะอัตราเร่งดีมากดีมากเพราะว่าอย่างที่เราชี้ให้ให้เห็นแล้วว่าเครื่องเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรมาบ้างแล้วก็ก่อนออกเราทำอีกสองหมื่นนะครับแล้วก็คือเครื่องเนี่ยพอกดปุ๊บนะฮะ
อ่า อ่า ใช่
kick down มันก็โดดเลยโดดแบบเสือโดดเลยและการต่อเกียร์นี่โคตรนิ่มไม่รู้สึกเลยว่าต่อเกียร์ไปยังไงเมื่อกี้
อ่า
ช่วงล่างคือคือไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
เออขับลองเดียวเติมมันพอจบ
โอ้โห
พูดง่าย
อืม หรือพี่เขาจะเปลี่ยนใจไหม
ๆหลุดประจำหลุดประจำ
<laughs> โอ้โห
ชอบชอบชอบ
อยู่ในมือเซียนนักสะสมแล้ว ไม่รอดนะครับคุณผู้ชม
อืม ไม่หลุดกันง่ายๆใช่ฮะ
ไม่หลุดง่ายๆแน่นอนนะครับวันหนึ่งขับเบื่อผมบอกเลยมีกำไรนะครับสภาพนี้
แล้ว แล้วก็ไอ้พวกเนี่ยมาตราวัดของเขาทุกอย่างขึ้นครบหมดทุกอย่างนะทุกอย่างใช้งานได้จริงๆทุกอย่างทุกอันนะ
อ่า เห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหม
ครบครบเลยใช่
โอ้โห ครบจริงนะฮะ เออนั่งรถแบบนี้แล้วมันดูหรูดูแบบมีพลังเหลือเกิน
คือรถแบบนี้นะถึงจะอายุสามสิบปีหรืออะไรนะ
อ่า
เชื่อไหมว่าผมการันตีได้เลยว่าคือ ใช้งานจริงได้ทุกวัน
ใช่
ใช้งานจริงๆได้เลยนะขับดีแอร์เย็น คือใช้งานจริงๆได้ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้อะสบาย
อ่า
ไม่ต้องกลัวว่าขับไม่ได้เลยรถอย่างนี้นะ
อันนี้ต้องถามพี่เบนซ์เขาเพราะว่า Jaguar พี่เบนซ์เขาเนี่ยขายไปแล้ว
ครับ ใช่ฮะ
ปิดการขายแค่ไม่กี่นาทีนะ
ใช่ครับ
บินไปเลยนะครับอันนั้นก็ลูกค้าประจำซื้อไปเช่นกัน
<laughs> ครับผม
นะครับ ชอบจังเลยอ่ะ
สบายสบายนะทุกท่าน
โอ้โหสบายมาก อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ